ถ่ายตรงนี้แบบ
โอเค
อันนี้คืออะไรวะ บ้านอะไรวะ อันนี้บ้านใครบ้านของ Lucky ครับบ้านของ แอล เค โอเคเอ้ยพูดในเกมไอ้เชี่ย โอเคจองอ่ะบ้านหลังเนี้ย ชื่อหัวใจแทบช็อก ชื่อเอ้ยเกือบช็อก หลงเอ็กยิง แทบช็อกเลย ถ้ากูตายถ้ากูช็อกตายโอซีอ่ะ ไม่ไม่เป็นห่วงกันเลย เดี๋ยวลบรูปให้เขาก่อน โดนเลยไหมล่ะเนี่ย เพราะใครอ่ะ
อ่าหนึ่งศูนย์สอง
แป๊บนึงขอลบรูปแป๊บเหมือนเขาจะไม่ชอบนะ โอเคลบละเรียกอะไรนะ
ลบแล้วใช่ไหม
เรียกอะไรนะ
อ่าหนึ่งศูนย์สอง แล้วรถอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เขาน่าจะไม่ชอบอะเจ้าที่แรง
เจ้าที่แหละ ลบรถให้ด้วย
โคตรดีอะ แต่ไม่เอารถมา
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เธอเชื่อเขาเธอเชื่อเขาเธอเชื่อเขา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เธอเชื่อเขาเธอเชื่อเขามันรอด
อะไรไม่เอา
ไฟมันแพ้น้ำ
ไม่อยากลงนะ
ไฟมันแพ้น้ำเนี่ยดีอย่าง
ไม่ลงนะไม่ลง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 
ทำไมกลัวน้ำหรอ
อืม
อุ้ย
ไหน อ๋อ ตาย
บอกแล้วไฟมันแพ้น้ำมันทำอะไรเราไม่ได้
รู้แล้ว
ก็ อ่าเดี๋ยวกูล็อกหลบหนึ่งสองสามล็อกหลบ หน้า
ไม่ไม่ไม่รีบขึ้นก็ดี
เดี๋ยวกูล็อกหลบ หนึ่งสองสามอึ๊บ ถ้าเราขึ้นไปเราจะตาย หนึ่งสองสามอึ๊บอุ้ย
ตาย
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ไม่ก็ตายเหมือนกัน
ไม่ตายเธอหนึ่งสองสาม ตอนนี้เราล็อกหลบแบบเท่มาก
ไม่เป็นไรไม่ต้องหลบก็ได้
มันต้องหลบ
หายแล้วเดี๋ยวหายแล้วไง
โอเคเราไป
เฮ้ย
จะลงไปลึกๆเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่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 
อ่ะทำไม
ทำได้ไม่เป็นไรว่ะ ไม่เอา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 
โอเคขึ้นขึ้น
อืม
<laughs> ทำไมเป็นไร
เปล่าไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไร
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้พามาเที่ยวบนที่มีน้ำไม่ได้แล้วไง
ไม่ไม่ไม่ชอบน้ำไง
โอเคเดี๋ยวลงไปแล้วกัน
<laughs>
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวจะโดนขึ้นเมื่อไหร่นะ
ฮึบ ดูดิ
ขาทิ้งไม่ชุบด้วยไม่ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ดูดิ เขาจะปล่อยเธอตรงนี้นะ
ไม่เอา ไม่คุยนะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่เอา
โอ๊ยออก
เอ้ย
เราอยู่ข้างล่างคือเรารอดแน่นอนเลย เพราะเหมือน
เหรอ
บางมาได้ใช้เขาไม่รู้
โดนทุบตาย
อุ๊ย ทำไมมันใช้ชีวิตลำบากจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็รีบๆไปก็ได้
ลงไปข้างล่างนะ
เฮ้ย
อุ้ยเห็นข้างล่างเปล่า
อุ้ย
ดูเขา
อย่าลง
ไม่ไม่ไม่ได้ลง
เป็นอะไร
<laughs> เราเป็น
ไม่
เป็นอะไรครับกด X กด X กด X
ไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอเชื่อใจเขานะหนึ่งสองสาม โง่ โง่ โคตรโง่เอ้ยไม่ใช่โคตรฉลาด โง่มาก
ตุยแน่เลย มาทำอะไรนี่เนี่ย
แอบไง ตอนนี้เขายังไม่รู้เลยเขายังไม่รู้เลยว่าเราขึ้นจากน้ำแล้ว
น่ะเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะลงไปใหม่
แต่ดี เขาไม่ต้องลงไม่ต้องลงก็ได้
ลงไปแบบลึกๆอะ
เขาไม่รู้หรอก
ลงไปลึกๆอะ
ไม่ไม่ไม่
ลงแล้วก็ปล่อยเธอไว้ข้างล่าง
ไม่ไม่ลองเอ็กไม่ต้องฆ่าหรอกไว้ฆ่าแทนอะไรอย่างนี้
เนี่ยเดี๋ยวลงไปลงไปนะ
นะ อุ้ย อุ้ย
อะไรอะเสียงฮอเหรอ
อุ้ย ไม่รู้นะนะ
รอดรอดรอด
ที ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไปแล้ว เจอกัน
ไม่เอา
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านอย่าต่อยตรงนี้นะมันโดนยิง
เออไม่ต้อง เอ้ย หลังไว้
อะไรนะ
ที่หลังไว้ หลัง
ไม่ต้องกลัวนะคะ เข้าใจไหม
เออ ที่หลังไว้
แล้วกลัวน้ำไหมเนี่ย
อื
เดี๋ยวพาไปแบบโดดจากเรือรบอะแล้วลงไปที่ใต้ท้องทะเลเนี่ยเขาจะหลบนะ
ม อืม เออ
ดูดิระเบิดก็เอาไม่ลงอะเพราะเขาปกป้องเธอไง
อ๋อเหรอ
ใช่
ดีนะ
เดี๋ยวเราต้องกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายไป น้ำเขียวๆอ่ะมีจระเข้ มีฉลามในน้ำ
ฮึ พูดเยอะไม่ไปอะไรกลับเองก็ได้ไม่ต้องหรอก ดีเนาะ
หืม
เชื่อ
เชื่ออะไร ไม่มีแล้วเหรอเนาะ
ไอ้หนวด อุ้ย
ไม่มีอะไรละ
มันไม่ต้องลงไปนะ
ไม่ได้ลงไปเลยเนี่ยแค่กระโดด
เอ้ยดีแล้ว
กระโดดจุ่มไปดูปะ
ไม่
ไปดูน่ะเรือรบ ไปเถอะ
ไม่ ไม่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่ลงน้ำ
ทำไม
อืม
ทำไมไม่ลงน้ำอ่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่
ไปจุ่มน้ำ
ไม่เอา
ไป
ไม่เอา
ไปขับเรือเกิน
ไม่
มันถึงเวลาละ
ไม่ ทางก็มีให้เดิน เป็นปลาเหรอ ไม่เอา
ใช่ ไป กระโด
ไม่เอา ไม่
ด
ลง ปล่อยไม่เอา
ไม่ปล่อย เนี่ยตรงนี้ลึกด้วย ลึกด้วยดูดิ
ไม่เอา
งั้นเราตรงนี้โอเคไหม
ขอร้องไม่เอา
ไม่เราตรงนี้ไง
ไม่เอา
อยู่คนเดียว
ไม่เอา
โอเคงั้นไม่ไป
โอเค
โอเคครับ เฮ้ยใครกรีดอ่ะ
<laughs> ตายไปเนี่ย
ไม่ตายมั้ง
กำลังชิว
ชุบเจ้าของก็ตายอีก
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกใจอีก
งั้นเราต้องเข้าไปในบ้าน อุ้ยอ๋ออ่าถนัดถนัดถนัด
หนึ่งศูนย์สอง
แต่มันอุ้มไม่ได้นี่หว่า
อุ้ยจักรยานเอ้า ไม่เอาอะเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลงเอ็กเกินไป
เฮ้ย
เกินไปอะเปล่าวะ ไม่เกินไปอะเปล่าวะอุ้มต่อหน้ากูเลย โอ้เกินไปอะเปล่าวะ เชี่ยกูโมโหว่ะกูจอดจักรยานแป๊บ เกินไปเกินไป ได้กูโมโหเลย มอนไปกระโจน เดี๋ยวแม่งเจอ เดี๋ยวแม่งเจอบิ๊กตู่เดี๋ยวแม่งเจอบิ๊กตู่ รอกูแป๊บ เอา บิ๊ก บิ๊กละบิ๊กละ ว่าไงครับ ว่าไงครับ ว่าไง
ได้ยินเป็นเนี่ย
ว่าไงครับ
อยู่ไหน
กำลังว่ายน้ำครับ
เอ้า มาจะเดี๋ยวมาไปรับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคไหม
เดี๋ยวขับจักรยานกลับก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปรับ ไม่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 เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ โอเคแล้วรับส่งโลมา
ครับ
ส่งโลเป็นไร อุ้ยรถใครอยู่ในตัวไม้วะเนี่ย
จะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่บ้านแกงครับบ้านแกงลักกี้ครับบ้านแกงลักกี้ บ้านแกงลักกี้ครับ เดี๋ยวส่งให้แป๊บนึงนะครับ
กำลังไปรับนะ
อยู่ที่เดิมเลย มันกูไม่ลงหรอก แป๊บนึงนะครับขอหนีสงคราม แป๊บนึงครับขอหนีสงครามแป๊บ
ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
เป็นครับตอนนี้โดนระเบิดอยู่
อ่ะ เดี๋ยวรอรับนะ
เงิม
เป็นไร
เงิม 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 เฮ้ยเชี่ยเขายิงจากไหนวะ
ถ้าไปแล้วจะโดนดึงกลับไหมอะ ฮัลโหล
ท้อกับเพื่อนเอ็กว่ะ โอเคก่อน
กำลังไปหา
อุ้ยอ๋อเฮ้ย โอ้โหเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าวะ กูกดเคสที่เมื่อกี้แล้วด้วย
ไปในน้ำเหรอ ไม่เอานะ ตายในน้ำปะเนี่ย ฮัลโหล ไม่เอานะ จะบอก
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
เอา
ได้ยินไหม
ไม่
ได้ยินไหมอ่ะ
<laughs> จะเอายังไงอะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมอ๋อ พูดไม่ได้ดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
เกินไปหรือเปล่าเอ็ก
ตายในน้ำปะเนี่ย
ในน้ำอะไรอยู่บนภูเขาเนี่ย
เอา จบแล้วจะไปยังไงอะตายในน้ำหรอทำไงดีอะ เนี่ย โหล
โดนน้องเอ็กเอ้ยโดนพี่เอ็ก ตายครับโดนพี่เอ็กโดนพี่เอ็กเลยว่ะพี่เอ็กทำเกินไปเปล่า
โหล
สาวก็เอาไป
โอ้โห
โอ้โห
เรือดำน้ำมันน่ากลัว
ไม่ได้ตายในน้ำค่ะพูดได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนครับไม่ไม่ใช่ไอไม่ใช่น้องด้วยครับเป็นพี่ชายผมเองนะครับ
จมน้ำตายใช่ไหมเนี่ย
พี่ครับเป็นพี่ชายครับเขา รุ่นใหญ่เราเราอย่าไปเรียกเขาไอเราต้องรู้สัมมาคารวะนะครับ ได้โปรดเดี๋ยวพี่ชุบผมหน่อย เหมือนหล่อ เหมือนหล่อคนที่นั่นอ่ะคนที่ถ่ายรูปลงทวิตเมื่อกี้ โอ้ เขาไม่เป็นห่วงเลยเหรอวะ เขาไม่คิดจะเป็นห่วงเราเลยเหรอวะเนี่ย พี่เอกครับพี่ผมขอโทษครับ ตอนอุ้มสาวไปใจหายวับไปเฮียเอ้ย
ลองไปดีไหมอ่ะ
<laughs> ควรขึ้นมาแล้วครับตอนเนี้ยลงไปดีไหมอยู่ตรงนู่นน่ะ โอ้ยลงมาเลยครับคุณเด้งศพเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย เก่งว่ะเก่งว่ะอุ้ย อุ้ยยังเล่นโทรศัพท์ได้อยู่ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดน กดเคสก่อนละกัน นั่งคิวอยู่ริมเออเจอ เฮ้ย มันจะตกลึกแล้ว นั่นไงเป็นอย่างนี้ตลอดอะ สปอยอะไรผมไม่รู้เลยผมผ่านมาเจอเจอนี่เฉยถ่ายรูปลงวิทย์นิดนึง คงดำมาหาแล้วเนาะ เขาจะกลัวน้ำได้ไงวะแล้วเขาจะอาบน้ำได้ไงวะทุกวันเนี้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ ดูดิดูดิ เขากลัวจริงหรือเปล่าวะ เอา อุ้ยเอา แอมเด้งศพกันแล้วกันหมอเขาดูดูดูข้างหลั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 งแหวะ หลังหลังหลัง
โอ้โห ตกใจหมด ไม่ไม่คุยแล้วทำไมไม่เด้งส่งมา
เด้งอยู่แล้วครับเมื่อกี้โดนแกล้ง
ไม่เห็น
โดนแกล้งนิดหน่อยเรียกอะไรครับ
เลขหนึ่งศูนย์สอง
ไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาให้ว่าหยุดแกล้งได้แล้ว
แต่ไม่มีนี่ดีเอ็กอะ
ไปรีบไปจากตรงนี้ก่อน
อุ้ย
นั่นไง นั่นไง
รถพังรถพัง
ฮะ
รถพัง มีกล่องซ่อมไหม รถพัง
มันซ่อมแล้วมันได้มันนั่งได้คนเดียวเดี๋ยวคิระขอไปก่อนโอเคไหม
อะไร
ความไวเป็นของปีศาจความฉลาดเป็นของมนุษย์ ซ่อมรถไปเลยเดี๋ยวส่งโลไปให้เดี๋ยวส่งโลไปให้
ได้พัง
เล่นอย่างนี้ตลอด แม่งเล่นอย่างนี้ตลอด บ้านใหม่ นี่ไปไม่ได้ อย่าไม่ลงจริงๆเลยว่ะตัวนี้มันจูเก่งจริงๆเลยว่ะไอตัวนี้นี่มันจูเก่งจริงๆเลย ชิว ไปละ อุ้ยอย่าลืม ผมรู้ละ timing นี้ออกไง ชาวชนะสารนะ ดูนะเราดูนะเราดูนะเราดูนะ ปึ๊บกระสุนหมด อุ้ยข้างหน้าเป็นน้ำนี่ว่ะ อุ้ยทางมันค้างอ่ะเป็นไรอ่ะตัวค้าง คีย์บอร์ดพัง ตายแล้วครับไม่รู้หรอตายแล้ว อยู่ข้างในก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ล้อหลุดเลย มาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตช่วยหวานใจนะครับหมอบอก มันออกไม่ได้อ่ะ เอ้า หืม โอ้โห เหมือนนักเหมือนเก่งอ่ะทรงเหมือนได้อ่ะยิงบอมอ่ะ เฮ้ยเขายิงไปที่ เขายิงขึ้นเกาะ ซ้ำศพ ส่วนอาการของน้ำลึกเวียนหัวอ๋ออันนี้เกี่ยวด้วยอันนี้เกี่ยวใช่ไหมผมก็ได้ไม่ไม่ไม่แกล้งเขาอันนี้เกี่ยวใช่ไหม มือสั่นตัวชา เหงื่อออกมาก ผมก็ได้ไม่เล่นแกล้งเขาเดี๋ยวเผื่อ ลงน้ำ โอเคเดี๋ยวไม่ต้องแกล้งเขาเดี๋ยวเขาเนี่ย เดี๋ยวมีเรื่อง เข้ามาเลยครับที่ร้าน เด้งศพไปหนึ่งที ทำรอบนี้น่าจะไม่แกล้งแล้วเขาน่าจะรู้แล้วหรอ
ไม่จิกไว้
โอ้โหสุดยอดยาหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว พาไปโรงพยาบาล
สวย <laughs> ไปก่อนเด้อเอ็กเด้อ
อยู่เปล่า เม็ดทิ้งหมดแล้วนะ
ไปไปไปอ๋อ ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ข้าวจะหมดอ่ะตายก่อนแน่เลย
ไม่หมดหรอกจะไปชุบเขาแล้วก็เดี๋ยวเขามีข้าว